ยาวเลย YouTube มันยาวมันโอเคกว่า ดูดิ เล็บ กระเด็นกระดอน
ยังเข้าตาเนี่ย
ดีนี่เนี่ยถึงต้องใส่แมสไงหนู ทำไมต้องใส่แมสก็เพราะอย่างเงี้ยกระเด็นกระดอน แข็งมาก เออทำไมข้างเนี้ยคนชอบนิ้วเล็กๆขบเนาะ แปลกเหมือนกันว่าทำไมข้างเนี้ยเนี่ยนิ้วเล็กๆเนี่ยเห็นไหมมันมุดเนี่ย คันไหม คันไหม เนี่ยมันมุดเนี่ยดูดิ
มันจิกเข้าไป
น่ะ มันจิกเข้าไป เป็นทุกคนด้วยนะ ข้างเนี้ยจะเป็นแบบ มันมุดมันม้วนลงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยก็ม้วนเนี่ย คันไหมหนู
ไม่ค่ะ
มันเป็นม้วนๆ อันนี้ โอ้ดูดิดูม้วนลง เคยขบไหม หนังอีก
นั่นแหละจะเจ็บก็อันนั้นแหละอันนั้นแข็ง
ดูดิมันแทง
เนื้อหนังเนื้อเล็บ เจ็บว่า
อะไรนะ
เล็บแทง
ดูดิ แทงยันโคนด้วยน่ะ โอเค
โอ้อันเบลอเตอเลย
จะให้ดูดู
โอ้อันเบลอเตอเลย
ใกล้ๆดูดิดูดิดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เลือดสาด
โอ้ยดูมัน ดูมัน
หนังด้วยเนื้อนะ
ดูมัน โอ้ย จ้อยหนูไม่ปวดยังไงไหววะเนี่ย มันคันๆปวดๆแล้วใช่ไหม
ใช่เจ็บเจ็บเจ็บ
ดูดิ
เจ็บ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 
โบเลยดูดิ ก้อนใหญ่มาก
เขาก็บอกว่าเป็นซาดิสกัน
อะไรนะ
เขาบอกซาดิส
โรคสดิต ไม่เอาออกอย่างนี้มันก็ไม่โล่งอ่ะหนู ดูดิ ดูดิ ดูดิ
อืม
ดู มันหนังมันม้วนอยู่ข้างล่างเลยเห็นไหมน่ะ ไม่ออกให้ก็ไม่ได้ มันหนังมันแทงอยู่เข้าไปในเนื้อ เด็กโบเลย มาเลยค่ะกดไปเลยค่ะ หนูเจ็บไหมหรือคันเฉย
ไม่เจ็บคัน
ลองรามา ไม่ถนัดใส่ถุงมือ บางคนดราม่าเหลือเกินเลยใส่ถุงมือใส่ถุงมือ ไม่ถนัดใส่ถุงมือใส่ถุงมือแล้วมันไอ้นั่น ตัดยาก ดิมันจิกเข้าเนื้อดูดิ
อืม
มันจิกเข้าไปในเนื้อพอดึงออกมาเห็นนะ มันบวมแล้วด้วยไงจอย
หนัง
มันบวมแล้วน่ะ บวมหนังอยู่ข้างในดูดิ ข้างในดิ มันบวมๆอ่ะ ข้างนี้ก็ไม่ปวดใช่ไหมหนู
ไม่
ดูดิดูดิดูดิ นิ้วหนูมันบวมเนาะ เนื้อมันเยอะ เบายัง เบายัง มันนี่นั่นอ่ะมันบวมๆ ข้างนี้ไม่เคยขบใช่ไหมหนู ส่วนมากจะขบข้างนู้นใช่ไหม
ใช่
โอเค